Oh my gosh ว้าว
เอาแล้วห้องแบบไหน
ฝั่งนี้
เนี่ย
โอ้โห ห้องนอนนาริตาเหล่านี้
พ่อมาดูดิ
โอ้โห
อ๋อ แต่ว่าแต่ว่าห้องน้ำมันไม่ได้เป็นวิวเลย
ดู จ้า
หรอ
ใช่ห้องน้ำมันเป็น feel นี้
พ่อดู
อือหื
พ่อดูนั้น
แต่ว่าห้องห้องแรกไอ้ที่ว่าอะไร
อ
อุ้ยตกตก
ไหนอ่ะไม่งั้นบอกเขาเปลี่ยนห้องแม่งเลย
กุ๊กกี้ กุ๊กกี้
แต่ก็โอเคแล้วแหละ
กุ๊กกี้
อะไรคะ
ก็โอเคอยู่
โอ้
โอ
ไหนคะวิว
้
อ๋อ
กำลังก่อสร้าง
โอ้บ้าง
นาริตะจะเล่นไหมแต่ว่าไปเล่นสวนสนุกก่อนนะ
อันนี้แต่เราเราไม่ได้
อ๋อ แต่ว่าอ่างมันไม่ได้เป็นเป็น
อ่างมันไม่ได้เป็นเออก็นั่นแหละแสดงว่ามันเข้าใจกันผิดคลาดเคลื่อนเพราะว่าห้องที่ฉันจองมาตอนแรกอะอ่างมันจะเป็นวิวนั่นเลย
นั่นสิ
ก็คือเป็นห้องธรรมดาพวกนั้น
ใช่ อืม
รอ
อืม เข้าใจกันผิดไม่เป็นไรหรอก
เอา
บริษัทห้าสิบบริโนอนบริอย่างเลย
ป้าคนคือหลายแท้
นี่แต่นั่งตรงนี้สิ
ดูดูดูสวนน้ำ
คอยข้าว
ว้าย
เป็นห้อง
นี่แต่นั่งตรงนี้นั่งตรงนี้ไม่ไม่ตกไม่ตกนั่งตรงนี้
ไม่ไม่เอา
ไม่ไม่ตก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 
ไม่เอา
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันนี่ไง
ไม่ต้อง
เอ้าไม่ตกแค่นี้
ตอนนอนเลย
เป็นห้องนอนที่แบบว่าถ่ายดูแบบ
ขึ้นขึ้นที่นอนไหม
เอาอยากถ่ายรูปอ่ะ
จะบ้า
ตอนกลางคืนอ่ะ
โอ้ยจะ ค่ะ
ต้องรอเปลี่ยนชุดใช่ไหมนี่
มาบอกนะ ต้องต้องถอดรองเท้าอ่ะ
ต้องรอ ต้องทาน ต้องทากระเป๋านี่
มันแน่นอ่ะ ป้า
อะไรรู้
ถอดก่อน
โอ้ยชอบห้องนี้ไหมคะ ชอบไหมคะ one two three เย้
ตาไม่ถอดด้วย
ไฟสวนทวนยังอยู่ดิ ที่เป็นไฟ
ตาจะถึงอ่ะ
ไม่งั้นก็ถ่ายแบบว่าโชว์ที่แบบว่าถ่ายแบบ
อุ้ย
ขอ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 
มาถ่ายวิว
นี่
ถ่ายแปะแปะ
แฟดปะ
มันเย็นมากเลยอ่ะ
ในแต่เย็นไหม
เย็น ที่นี้ก็ไม่ตกเตียง ตกเตียงแหละ
หมายถึงว่าอันนี้เปิด
แปะแปะ
ดูเรือ ดูเรือไหม
ไหน
อยู่นู่นไง เห็นไหมเห็นเรืออยู่บน เห็นเรืออยู่บนหลังคาไหม ตรงนู้นพี่ตาดูมือ นู่นไง ดูเรืออยู่บนหลังคา สวยไหม
เรือ มันไม่ใช่
มัน
โอ้ยไม่น่า
มันคืออะไร
เรือ เรือเอาไว้ รถวางไว้ตรงนั้น
ใครเอาไปไว้ตรงนั้น
ไม่รู้ว่า
พ่อบิ้กหรือเปล่า
ไม่ใช่
ยาอาสีไหนคะ ขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะ
เอาเอาเอาออกก่อน
เดี๋ยวถือก่อนถือไว้ก่อน เอานี่ออกเหรออันนี้อันนี้ไม่เอาเหรอ
ได้
ให้น้ำตาลกินได้ไหม ไอชิมดูซิอร่อยไหม อืม ปลาครับ เคี่ยวบอง
<laughs> โอ้ยนายตากินอร่อยไหมเนี่ย
อ่า อร่อยไหมคะแซ่บปะ <laughs> อร่อย
อร่อยไหมครับ
เอา เอามา เร็ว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  ทุบทุบก่อนปึ๊บหนึ่งสองสาม อร่อยจุงเบยอร่อยจุงเบยอ่าฮะอ่าฮะ
<laughs> หนังก็พอ
อร่อยจุงเบยอร่อยจุงเบย
อร่อยไหมครับ
<laughs> อันนี้คืออะไรคะ อุ้ยปลาปลาอะไร ปลาอะไรลูก แม่อยู่กับปลาฉลามสิงโต
สิงโตพ่นน้ำ
อีหยังกะสร้าง
อยู่นี่
อีหยังกะสร้างเบิ้งลูกข่อยก็พี่น้อง แค่เดน อีหยังกะสร้างเรานอนเก็บแรกแต่ก่อนเพราะมือแรกต้องไปอันเป่าเค้กอีกพี่น้อง นี่คือตึก ตึกเรือดังของสิงคโปร์นะครับ
อ๋อนั่นไงเป่าเค้กอยู่ข้างหลังนู่น
นี่เหรอ
ชั้นสามสิบสาม
โอ้
ชื่ออะไร
เลเวลสามสิบสาม
น่าจะเป็นอันนี้นี่นี่
ตึกตึกชื่ออะไร
ส้ม
อ๋อสีส้ม
อ๋อมันก็จะเห็นวิวนี้ใช่ไหมเนี่ยก็จะเห็นวิวตึกเรือแล้วก็เห็นวิว
นี่จะพาสิบห้านาฬิตะในเวอร์ชันลับแล้วไปเบิ่งสิงโตนะครับผม
เพิ่นไปข้างหลาย
<laughs> เมื่อยแล้วพี่น้อง จะพาพ่อไปดูแทน
ปาด ผมว่าโกว่าไก่มาเบิ่งสิงตัวพ่นน้ำ
<laughs> ใส่อาปากใส่ด้วยล่ะ เออนี่แหละนี่แหละ เออพอดีเลย
โอ้ยแซ่บ โอ้ยสวยมากเลิศชอบ คนกำลังหนีคนกำลังหนีเร็วๆอาร์ตี้มา ชมวิวทิวทัศน์ให้ลูกนอนพอดี จะเดินจะเดินกลับโรงพยาบาลเอ้ยโรงแรม เดินกลับ
มังกี้กับว่าเสือ
สิเดินกลับโรงแรมพี่น้องแล้วก็
แล้วก็โรงพยาบาล
สิไปนอนจะอิ่มนึงแล้วก็จะสิไปเมื่อแรกก็จะไปในปาร์ตี้กับเป็น happy birthday นาริตา อยู่เทิงพูน่ะโอ้นมหานครตึกมหานคร วิวดีมากข้างๆแบบเลือด
อ๋อเมื่อกี้ได้ยินว่าอยู่ดี
วิวดีวิวดี
เออเมื่อกี้ได้ยินวิวดี
วิวดีสุดๆ อยากให้อุดรบ้านเรามีอย่างนี้
ของประจักษ์
ขุดสระซะ
อยู่เตียงเด้อ
อึ๊บ นอนเหยียดขาเหยียดแข้งจักหน่อยพี่น้อง มื้อแลงสิพาไปกินข้าวแลงไปเป่าเค้ก อยู่เทิงตึกชั้นที่ร้อยพุ่นล่ะพี่น้อง หืม
พ่อก็พักผ่อนนะครับ